ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถสนับสนุนผู้บรรยายผ่านทางระบบสมัครสมาชิกของ YouTube รวมถึงการ donate ด้วยเช่นกัน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอด เอาล่ะ ไปรับชมเรื่องราวต่างๆ ได้เลย ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของเล่า character จาก alphatale ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวของจักรวาล alphatale เรานั้นมาทำความรู้จักกันก่อนว่า alphatale นั้นคืออะไร จากผู้แต่งที่เขียนเรื่องราวของ alphatale ขึ้นมา เขานั้นได้อธิบายว่า alphatale นั้นคือจักรวาลแรกที่เกิดขึ้นภายใน multiverse พร้อมให้กำเนิดเหล่าตัวละครที่โคตรโกงอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Alpha Sans Error สี่ศูนย์สี่ และก็ King of Multiverse พูดตามตรงว่ามันเป็นตัวละครที่มีเนื้อเรื่องปูพื้นที่โคตรน้อย และทำให้รู้สึกได้ถึงความไม่สมเหตุสมผลของค่าพลังที่พวกเขานั้นครอบครองอยู่ ซึ่งมันก็ให้ความรู้สึกเหมือนว่ามีใครสักคนมาแสดงตนว่าฉันนี่แหละคือพระเจ้าของพวกนาย ได้ยินแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนคงจะไม่ชอบใจอย่างแน่นอน รวมถึงพวกตัวละครที่มีสเกลพลังเยอะเกินไป ก็มักจะทำให้เนื้อเรื่องนั้นไม่สมเหตุสมผล ก็เลยไม่ค่อยมีใครว่าตัวละครจาก alphatale ออกมาแจมใน comic ของพวกเขาเลย แต่ทว่าถึงเนื้อเรื่องและพลังนั้นจะค่อนข้างไม่สมเหตุสมผล แต่ก็อย่าดูถูกงานดีไซน์ของตัวละครเหล่านี้ พวก Alpha Sans รวมถึง Error สี่ศูนย์สี่ ถือว่าเป็นตัวละครที่มีงาน art ที่ค่อนข้างจะสวยอยู่พอสมควร ทั้งดีไซน์และธีมของพวกเขาทำให้มีแฟนๆ บางส่วน ชื่นชอบในตัวละครเหล่านี้เอามากๆ ถือว่าเป็น เอ ยู ที่มีงาน art สวยอยู่พอสมควร จริงๆ ก็ควรนับว่าเป็นตัวละครที่เป็นงาน art ซะมากกว่า รวมถึงตัวละครที่มีชื่อว่า King Multiverse เจ้าหมอนี่พูดตามตรงว่ามันมีเนื้อเรื่องปูพื้นที่โคตรน้อย จากประวัติที่เขียนเอาไว้ในวิกินั้นได้บอกเอาไว้ว่ามันคือตัวละครลึกลับที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อที่จะโค่นเจ้า Error สี่ศูนย์สี่ Sans ให้ได้ แค่ได้ยินแบบนี้มันก็รู้สึกเบียวๆหน่อยๆแล้ว เพราะงั้นแล้วขอแถมเรื่องราวของเจ้า King of Multiverse แบบย่อๆก็แล้วกัน King of Multiverse ข้อมูลภายในวิกิได้อธิบายเอาไว้ว่าเจ้าหมอนี่คือตัวละครที่จะกลายเป็นราชาของจักรวาลทั้งหมด ซึ่งผมเชื่อว่าคงจะไม่มีใครอยากจะยอมรับมันสักเท่าไหร่ ทั้งอดีตของตัวละครตัวนี้ที่ไม่ได้มีการเปิดเผย รวมถึงสิ่งที่เจ้าหมอนี่ได้ทำลงไปกับ multiverse หลัก นั่นก็คือการบังคับให้อิงแซนและเออร์เลอร์แซนกลายเป็นบริวารของมัน แค่ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกไม่พอใจแบบสุดๆ ด้วยพลังอำนาจของ King Multiverse ตัวนี้มันเขียนเอาไว้โคตรยาวเลยในวิกิ คือว่าหน้าประวัติมันโคตรสั้น แต่ค่าพลังความสามารถไม่โคตรยาว เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ อย่างแรกคือพลังความสามารถของ Gaster Blaster มันได้ชื่อว่า King of Blaster เลยทีเดียว Blaster ของเจ้าหมอนี่ถือว่าเป็น Blaster ที่รุนแรงที่สุดใน Multiverse ทำไงได้ล่ะในวิกิมันเขียนอวยเอาไว้อะพลังต่อมา Wormhole ใช้เป็นเหมือน shortcut ในการข้ามจักรวาลและหลบหลีกการโจมตี แม่งเอ๋ยแซนคนอื่นเขาใช้วิธีการ shortcut ข้ามฉากต่างๆ แต่เจ้าหมอนี่ดันใช้รูหนอนในการข้ามไปในแต่ละที่ซะงั้น ความสามารถต่อมามันเขียนไว้ว่า Chain of Judgment นี่ก็คือโซ่ตรวนแห่งการพิพากษา ชื่อไม่โคตรเท่แต่ทว่าพลังแม่งโอเวอร์เกินไปวะคือไอ้โซ่เนี่ยมันทำงานคล้ายๆเส้นด้ายของ Error Sans แต่มันมีความสามารถที่เหนือกว่า นั่นก็คือมันสามารถดูดเลือดหรือดูด mana ของชาวบ้านมาเพิ่มพลังให้กับตัวเองได้ คือได้ยินแบบนี้แล้วก็รู้สึกแบบ what the fuck แล้วอะแต่ถ้าว่ามันยังไม่จบ มันยังมีพลังที่โคตรไม่สมเหตุสมผลอย่างเช่นการควบคุม multiverse ต่างๆ ได้อีกด้วย นั่นก็คือเหล่าปุ่มคำสั่งที่สามารถเอาไปควบคุมจักรวาลต่างๆ ได้ ปุ่มแรกมีชื่อว่า Game Over ใช่คุณฟังไม่ผิด มันคือปุ่ม Game Over ที่ทำให้จักรวาลนั้นจบลงในแบบฉาก Game Over นั่นเอง ได้ฟังมาถึงตอนนี้แล้วคงจะรู้สึกแบบอีหยังวะ ไปกันต่อกับปุ่มถัดไป ปุ่มต่อมามันมีชื่อว่าบทเรียนแห่งความภักดีคือ มันเป็นปุ่มที่ทำให้อิงกับเออร์เลอร์มันยอมสาบานตนเป็นพันธมิตรกับเจ้าหมอนี่นะ นี่มันปุ่มของทรราชชัดๆเลย โอเค เหลืออีก สอง ปุ่มสุดท้าย ปุ่มถัดไปมันมีชื่อว่าปฏิเสธ ใช่ คุณฟังไม่ผิดมันคือปุ่มที่ว่าปฏิเสธจริงๆ คือพวกความสามารถที่เอาไว้ควบคุมวิญญาณเนี่ย มันไม่สามารถทำงานกับ King Multiverse ได้เพราะว่ามันมีปุ่มเอาไว้ปฏิเสธความสามารถพวกนั้น แม่งเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ในที่สุดก็มาถึงปุ่มสุดท้าย มันมีชื่อว่า Access Reset หรือก็คือ Reset ทรัพยากรทุกอย่าง คือมันสามารถรีเซ็ตตัวของ Error ให้กลับกลายเป็นจีโนและจีโนกลับกลายเป็นแซนคลาสสิกได้ หมายความว่าปุ่มบ้าเนี่ย มันสามารถทำให้ X-Tail อ่ะย้อนกลับไปเป็น X-Tail ดังเดิมได้ พูดตามตรงว่านี่มันอีหยังวะเนี่ย ถ้าหากแจ็คกี้ขี้เกียจแต่งเรื่องราว Underverse ต่อคือแบบ มันเอาไอ้ King Multiverse ตัวนี้มาแล้วก็กดปุ่ม Access Reset ทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิม พูดเลยว่าถ้าจบแบบนี้คือโดน dislike รัวๆแน่นอน แบบว่านี่กูติดตามมาเพื่ออะไร บทสรุปสุดท้ายของเจ้า King of Multiverse Sans เป้าหมายที่แท้จริงของมันก็คือการโค่น Error สี่ศูนย์สี่ Sans ให้จนได้ โดยที่ในปัจจุบันคือว่ามันยังทำไม่สำเร็จเลยแม้แต่นิด เอาล่ะ ในที่สุดเราก็กลับไปเล่าเรื่องราวของ alphatale ได้สักที ตัดไปทางด้านของ alphatale เรื่องราวของจักรวาล alphatale ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันคือจักรวาลแรกที่เกิดขึ้นมาภายใน multiverse และเป็น เอ ยู ที่มีธีมของกริสอยู่มากมาย เห็นได้ชัดจาก Error สี่ศูนย์สี่ Sans และ Alpha Sans เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายใน alphatale alphatale เป็นบ้านของตัวละครอย่าง Error สี่ศูนย์สี่ Sans และ Alpha Sans โดยที่ Error สี่ศูนย์สี่ Sans เขานั้นเป็นน้องชายของ Alpha Sans และทั้งคู่นั้นได้อาศัยอยู่ภายใน เอ ยู ของตัวเองอย่างสงบ แต่ทว่าความสุขนั้นก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป จักรวาลของ alphatale นั้นถูกโจมตีโดยแซนปริศนา ซึ่งคาดการณ์ว่ามันคือ King Multiverse โดยเป้าหมายของมันที่ต้องการขึ้นเป็นใหญ่ เลยทำให้ต้องเผชิญหน้ากับพวก Alpha Sans ขอขัดจังหวะเล็กน้อย เพราะว่ามันไม่มีฉากต่อสู้ก็ต้องขออภัยไปณที่นี้ เพราะงั้นฟังแบบเล่าเรื่องนิยายไปก่อน บทสรุปของการต่อสู้ Alpha Sans นั้นเป็นฝ่ายแพ้และถูกสังหารลงไปในที่สุด ส่วนทางด้าน Error สี่ศูนย์สี่ เขานั้นพยายามหลบหนีออกมาจากจักรวาลของตัวเอง ก่อนที่สุดท้ายและ alphatale นั้นจะล่มสลาย พร้อมกับ Error สี่ศูนย์สี่ ที่ตื่นขึ้นมาอยู่ภายในความว่างเปล่า หลังจากที่เจ้า สี่ศูนย์สี่ นั้นสูญเสียจักรวาลของตัวเองไป ภายในวิกิข้อมูลของ alphatale ผู้แต่งนั้นเหมือนจะปูทางให้เจ้า Error สี่ศูนย์สี่ Sans เนี่ยกลายเป็นผู้ปกป้อง multiverse เพื่อที่จะไม่ให้จักรวาลต่างๆ นั้นถูกทำลายเหมือนโลกของตัวเอง แต่ทว่าในภายหลังผู้แต่งก็ดันมาเปลี่ยนเนื้อเรื่องให้เจ้าหมอนี่เนี่ยกลายเป็นตัวร้ายเสียเอง จากสาเหตุที่เจ้า สี่ศูนย์สี่ มันไปซ่อนตัวอยู่ภายใน Anti-Void นานเกินไป ซึ่งพวกเรานั้นก็รู้กันดีว่า Antivoid นั้นมันให้กำเนิดพวก Error มามากมาย จึงไม่แปลกที่เจ้า Error สี่ศูนย์สี่ เองก็ถูก Antivoid นั้นกลืนกิน จนกลายเป็น Error สี่ศูนย์สี่ ในปัจจุบัน และสถานที่ที่เจ้าหมอนี่ซ่อนตัวภายใน Antivoid มันเป็นสถานที่พิเศษที่ไม่มีใครนั้นสามารถเข้าไปได้ โดยชื่อเรียกของสถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่า The Outer World โลกที่อยู่นอก Multiverse อีกทีหนึ่ง แต่ทว่าไม่ได้มีเพียงแค่ Error สี่ศูนย์สี่ ที่อาศัยอยู่นอก Multiverse เพราะเรายังมี G Ink และ G Error ผู้ที่อาศัยอยู่ภายใน Multiverse ของงานศิลปะ และ Multiverse ที่โคตรจะแข็งแกร่ง ผู้ปกป้องทั้งกาลอวกาศและกาลเวลา แสงสว่างและความมืดนั่นก็คือ Void Tail เราตัวละครที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพผู้ปกปักรักษาความสมดุลของจักรวาล ที่ให้พูดตามตรงเจ้าพวกนี้นั้นแข็งแกร่งกว่าพวก King Multiverse ซะอีก แต่วันนี้เรานั้นไม่ได้มาเล่าเรื่องราวของ Void Tail เพราะฉะนั้นแล้วขอข้ามไปก่อน เอาละเรามาฟังบทสรุปของจักรวาล alphatale กันหน่อยดีกว่า พูดกันตามตรงจักรวาล alphatale นั้นถูกทำลายไปนานแล้ว โดยฝีมือของ King Multiverse และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ใช้เป็นเนื้อเรื่องปูพื้นให้กับ Error สี่ศูนย์สี่ Sans นั่นเอง มันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันเป็น เอ ยู ที่ใช้แล้วทิ้งยังไงก็ไม่รู้สิ เพราะงั้นนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของจักรวาล alphatale ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะรีเมคประวัติของ Error สี่ศูนย์สี่ Sans ให้ฟัง เพราะในภายหลังรู้สึกเหมือนว่าผู้แต่งเขาจะแก้ประวัติให้มันสมดุลมากขึ้นแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเจ้า สี่ศูนย์สี่ มันไปโผล่อยู่ในประวัติของ Abyss Sans ที่กำลังอวยอยู่ด้วยสิ ด้วยเหตุนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่าเจ้า สี่ศูนย์สี่ เองเนี่ยดีไซน์ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ที่ตัวละครตัวนี้จะกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆ เอาเป็นว่าซีรีส์ของ alphatale เดี๋ยวต้องมีตอนต่อไปอย่างแน่นอน ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play โอเค การเล่าเรื่องนั้นจบแล้ว แต่ทว่าทอล์กโชว์ยังไม่จบ ขออนุญาตพูดคุยกันท้ายคลิป ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาสมัครสมาชิกด้วยแล้วกันนะ แล้วก็เรื่องของสติ๊กเกอร์ไลน์จริงๆมันควรจะทำแจกได้อะนะ แต่ว่าระบบมันไม่ได้มีแจกฟรีนี่สิ รวมถึงทางไลน์เองก็ไม่ได้อนุญาตให้เอาตัวละครที่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วมาทำเป็นสติ๊กเกอร์ขายด้วยเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้เลยขอทำการโฆษณาสติ๊กเกอร์ไลน์ของคุณ Toby Fox แทนก็แล้วกัน ผู้ให้กำเนิดแฟรนไชส์ของ Undertale ขึ้นมา ถ้าหากอยากสนับสนุนของแท้จากผู้สร้างเกมโดยตรง โดยที่คุณไม่รู้วิธีการ donate หรือแม้แต่สั่งซื้อเกม Undertale ก็ยังมีอีกวิธีนั่นก็คือการซื้อสติ๊กเกอร์ไลน์ของเขานั่นเอง ออกมาแล้วถึง สี่ เวอร์ชัน เวอร์ชันล่าสุดก็คือ Deltarune นั่นเอง โอเค หากินกับคอนเทนต์ของเขามานาน เพราะงั้นเรามาขายของให้เขาบ้างดีกว่า ส่วนพวกสติ๊กเกอร์ที่ผมวาดเอาไว้งั้นก็แจกฟรีไปเลย ไปเอาได้ในเพจ ส่วนเวอร์ชันที่จะวาดขึ้นมาใหม่ คิดว่าจะทำออกมาในธีม female version โดยผสมผสานงานของแฟนดอมเข้ามา แต่ก็จะพยายามใส่ Easter egg ของธีม เอ ยู หลักเข้าไปก็แล้วกัน โอเค ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ขอตัวก่อนละ